ช่วงท้ายของรายการคุยกฎหมายกับทนายวันชัยโดยอาจารย์วันชัยสอนศิรินะคะ
ครับศิรินทรา นิยากรครับ
ค่ะ มาแล้วนะคะสายพอเปิดปุ๊บก็มาปั๊บเลยจากสุราษฎร์ธานีค่ะคุณลิ้มค่ะเรียนถามอาจารย์ได้เลยค่ะสวัสดีค่ะคุณลิ้ม
เลยเอาเลย เอาเลย
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ครับ
เรียนถามเลยค่ะต้องปิดเสียงทีวีก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณศิรินทราอาจารย์วันชัย
ค่ะ สวัสดี ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ อยากเรียนถาม ว่า
ว่าอะไรเอ่ย
ให้เขาปิดวิทยุปิดทีวี
ว่าเรื่องที่นะคะเรื่องที่ เป็นไอ สาธารณะ คือว่าเรื่องที่มาปี86เนาะปีแห86แล้วก็เขาลงไว้100ไร่จากห้วยปอชนห้วยตอ แล้วก็มาของเรานี่ออกสก1ปี98
โอ้โห
ทีนี้เมื่อปี ค่ะพอมาปี31ช่วงนั้นเขา ให้มหาดไทยวัดเนาะเขาก็วัดจากห้วยปอชนเขาเลยไม่ลงห้วยตอ ทีนี้ก็มาทับที่ของเรากลายจากเป็น100ไร่มาเป็น135ไร่2งาน96ตารางวา
อ่า
ทีนี้อันนี้หนูก็ไม่ทราบเลยนะอาจารย์เนาะเพิ่งมาทราบว่าเมื่อปีนั้นเขาประกาศให้เอาสก1ไปขึ้นโฉนดหนูก็ไปขึ้นเขาก็ออกมาวัดให้เรียบร้อยอะไรอย่างนี้เนาะพอวัดเสร็จเขาบอกว่าอยู่ในสาธารณะ หนูก็ไม่ทราบว่ามันอยู่ยังไงแล้วก็ถามไปก็เขาบอกไม่สามารถออกได้โฉนดนะหนูก็ไม่ทราบได้เขาบอกถ้าอยากจะ รู้ก็ให้ไปฟ้องศาลปกครองหนูก็ไปฟ้องศาลปกครองศาลปกครองก็ให้มาหมดเลยถึงจะรู้ว่าตอนนี้ที่มันเพิ่มมาเป็น35ไร่เกินมาจาก100ไร่มาทับที่ทีนี้ก็มาทับที่ก็ ศาลเขาก็สรุปว่า ของเราเนี่ยออกสก1ออกที่หลังปี86แต่ที่ปี86แล้วห้วยมันก็ชนห้วยมันก็อยู่ทุกปัจจุบันนี้ แล้วพอปี31เขาไม่เอาปี86นะเป็นการันตีเนาะแต่เขาเอาจุดปีการัน6เนี่ยเป็นจุดแต่วัดไปถึงเขาเลยทับที่ของเราไปเลยแต่เขาบอกวันที่วัดพ่อก็ค้าน แล้วเขาบอกคัดออกแล้วเขาสรุปว่า พอตอนว่า30วันไม่ไปค้าน ประกาศไม่ไปค้าน เนี่ยอาจารย์วันชัยว่าหนูจะทำยังไง
คุณลิ้มปัญหาคุณมันเป็นยังไงอะตอนเนี้ย
คะ ตอนนี้เหรอคะ ตอนนี้ของหนูก็เขาบอกศาลปกครองนะเขาบอกเขายกฟ้องตอนนี้หนูก็อุทธรณ์ไว้นะเขาบอก ให้ไปอุทธรณ์เขาบอกว่าหลักฐานเราเพิ่มเติม
ศาล
หลักฐานมันก็มีอยู่ตรงนั้นตลอดนะ100 ไร่ทุกวันนี้100 ไร่มันก็อยู่100 ไร่อะค่ะ
ศาลอุทธรณ์ตัดสินหรือยัง
แต่เขาตัดสินยกฟ้องค่ะ แล้วหนูก็ไปอุทธรณ์ไว้
ไม่โอเคอุทธรณ์ไปที่ศาลปกครองสูงสุด
ค่ะ
ตอนนี้คดีอยู่ในระหว่างที่ศาลปกครองสูงสุดใช่ไหม
ค่ะค่ะ
ก็จะตัดยังไม่ได้ตัดสินใช่ไหม
ค่ะ
ก็รอให้ที่ดีก็รอให้ตัดสินก่อนไม่ดีกว่าหรือเราก็ไม่นิดนึกเอานู่นนี่นั่นมันก็ไม่รู้ว่าจะออกมายังไง
อ๋อเนี่ยหนูไปเขาบอก
เราก็อาจจะชนะก็ได้เราอย่าไปพึ่งมโนเอาว่าจะต้องเป็นอย่างนู้นอย่างนี้
หนูก็ถามอาจารย์ดูว่ายังไงเพราะเขายกฟ้องไปทีหนึ่งแล้วแต่หนูก็อุทธรณ์ไปไงฮะ
ไม่แน่หรอกศาลชั้นต้นตัดสินอย่างนี้เดี๋ยวศาล
แล้วก็
ปกสูงสุดก็อาจจะชนะก็ได้ อย่าพึ่งเอามโนเอาเลยรอก่อนดีกว่ามั้งรอศาลสูงสุดดีกว่าไหม
เหรอคะ หนูก็ปรึกษาอาจารย์ดูไงว่าหนูก็เข้าใจว่าหนูไปฟ้องศาลปกครองเนี่ยหนูก็คิดว่าศาลปกครองเนาะจะมาตรวจสอบแต่เขาไม่ได้มาตรวจสอบเขาไปเอาหลักฐานที่ที่ดิน
เขาไม่หรอกเขาไม่ เขามีเจ้าหน้าที่มีอะไรเรียกเจ้าคนที่เกี่ยวข้องมา
เนาะ
ไต่สวนเอาละรอศาลปกครองสูงสุดนะ
อ๋อ
ค่ะ
ให้หนูรอแล้วเดี๋ยวยังไงหนูต้องปรึกษาอาจารย์หน่อยได้ไหมจะเกิดมาเป็นยังไง
เอาละไม่เป็นไรได้เอาละรอคำพิพากษาของศาลปกครองสูงสุดนะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะอาจารย์
ค่ะ
ค่ะค่ะ
ขอบพระคุณอย่างสูงค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
เอ๊ะอาจารย์ครับยกฟ้องแล้วเนี่ย มันมีอะไรต่อได้ด้วยเหรอคะ
ก็ศาลมันมีศาลอุทธรณ์กลาง
ค่ะ
อันนี้ก็เหมือนศาลชั้นต้น
ค่ะ
แต่เผอิญเนี่ยศาลปกครองก็มีสองศาล
ค่ะ
ก็คือศาลปกครองสูงสุด จากศาลชั้นต้นก็ไปศาลปกครองสูงสุด
ค่ะ
เนี่ยที่อุทธรณ์เนี่ย ตอนนี้กำลังอยู่การพิจารณาของศาลปกครองสูงสุด
อ่า อ๋อ
ถ้าศาลปกครองสูงสุดพิจารณาว่าแกชนะแกก็ชนะ ตัดสินว่าแกแพ้แกก็แพ้
อ๋อ แล้วคำว่ายกฟ้องที่บอกว่ายกฟ้องไปแล้ว
ก็แปลว่าแกฟ้องว่าที่ดินของแกเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้จำนวนเท่านั้นเท่านี้ อย่าไปรู้รายละเอียด
มันก็ยังมีขั้นตอนอะไรต่อไปใช่ไหมคะ
ยังมีขั้นตอน ไม่ต้องไปซักรายละเอียดเยอะ
ค่ะมาถึงคุณหทัยรัตน์จากกรุงเทพค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอาจารย์วันชัยแล้วก็คุณศิรินทราค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
มีอะไรเรียนถามอาจารย์เลยค่ะ
ค่ะจะถามอาจารย์นะคะคือตอนนี้ดิฉันแบบว่า ฝากเงินไว้กับน้องสาวอะค่ะ
อะไรนะ
<laughs> คือน้องสาวดิฉันทำอยู่ รัฐวิสาหกิจใช่ไหมคะคือแบบว่าดอกเบี้ยเขาดีค่ะอาจารย์ก็เลยแบบว่าฝากเงินไว้กับเขาเป็นชื่อของเขาอะค่ะคือพอทุกสิ้นปีเนี่ยก็จะเอาดอกเบี้ยมาใช้ใช่ไหมคะแต่ตอนนี้น้องอะแต่งงานแล้วแล้วก็จดทะเบียนนะคะอาจารย์ก็เลยกลัวค่ะอาจารย์อย่างนี้จะเรียนมาถามอาจารย์ว่าถ้าเกิดจะให้น้องเนี่ยทำเป็นลายลักษณ์อักษรเป็นหนังสือไว้ให้ได้ไหมคะ
อ่า อ่า ดีมาก
ค่ะ
และทางที่ดีเอาเงินของคุณเนี่ย ไปให้น้องสาวไปฝากไว้กับรัฐวิสาหกิจหรือไปทำอะไร
ไม่ถึงว่าให้น้องสาวเนี่ยไปฝากไว้กับที่ทำงานเขาเป็นชื่อของเขา
ไปฝ
ค่ะ
ไปออกดอก
ากอะไรสหกรณ์เหรอ
ออกดอกค่ะ ใช่ค่ะเป็นค่ะเป็นฝากในสหกรณ์เป็นชื่อของเขาค่ะอาจารย์
ถ้าให้ผมแนะนำนะ
แล้วก็ ค่ะ
เอาเงินคืนมาให้หมดแล้วใส่ชื่อคุณซะ
อ๋อ
อย่าไปทำต่อไป
ค่ะ
<laughs> หายแน่
อาจารย์คะถึงคืออาจารย์คะคือ
เยอะไหมเยอะไหม
3 ล้านค่ะอาจารย์
เรียบร้อยนะไปรีบเอากลับคืนมาเป็นชื่อคุณซะ
อ๋อไม่ถึงว่าเอากลับคืนมาแล้วก็ไปฝากไว้ที่เป็นชื่อของดิฉันใช่ไหมคะ
ไปจะไปใส่ชื่อคุณที่ไหนก็เอาไปเถอะเอามา3 ล้านอยู่ก็คุณซะ
อ๋ออาจารย์คะถึงทำเป็นหนังสือมันก็ไม่ชัวร์ใช่ไหมคะ
ไปเอาเงินสดมาเนี่ย3 ล้านมาใส่ชื่อคุณซะแล้วคุณจะไปไว้ที่ไหนก็เชิญเถอะ
อ๋อค่ะค่ะ ค่ะอาจารย์
อืม
นะ
ค่ะค่ะ
อย่าทำแบบนี้
ค่ะค่ะ
ไม่เข้าใครออกใคร
นะ เว้นไว้แต่มีเงินสัก10 ล้าน100 ล้านก็ทำเถอะ
ค่ะค่ะ
มีถึง100 ล้านหรือยัง
ไม่ถึงอาจารย์
ไม่ถึง3
99เอง
หนูรับราชการจนค่ะอาจารย์
จนอย่างนั้นรีบ
เอ้ยจนมีตั้ง 3 ล้าน
เอา 3
ไม่ใช่คุณสินทาของแม่ด้วยค่ะ
อ๋อถ้างั้น
ไปเอา3 ล้านกลับ้มาไว้กับคุณนะ
โอ
ค่ะค่ะ
นะคะ เอาแน่ๆไว้ก่อนดีกว่านะคะเพื่อความปลอดภัย
ค่ะคืออาจารย์คะอาจารย์คะคืออาจารย์คะคือจะบอกว่าชอบรายการนี้มากชอบอาจารย์และชอบคุณ
สิรินทา
ศิรินทาตอบปัญหามากๆเลยค่ะสนุกแล้วก็มีความรู้มีสาระด้วยค่ะอาจารย์
เหรอ โอ้แล้วพูดแรงไปไหมครับ
ไม่แรงอาจารย์สนุกอาจารย์แล้วก็อย่างชอบชื่นชมศรัทธาอาจารย์คุณสิรินทาว่าแบบอาจารย์กับคุณสิรินทาแบบเป็นคนที่รักแผ่นดินรักในหลวงแล้วก็รักความถูกต้องค่ะอาจารย์
โอ้ขอบคุณครับเอาพูดต่อไปอีกแม่ผมดีใจฮะพูดไปเรื่อย
ชอบ ชอบมากๆอาจารย์ค่ะ
แล้วดูรายการนี้มานานยัง
ดูมานานค่ะอาจารย์หนูก็วันเสาร์อาทิตย์หนูก็เปิดช่องฟ้าวันใหม่ดูตลอดค่ะอาจารย์
เหรอ อ๋อรายการอาจารย์วันชัยนี่บางทีบางคนก็ว่าดุเดือดบางคนก็แรงอะไรเงี้ยจริงหรือเปล่า
ไม่อาจารย์น่ารักทำท่าทางน่ารักสนุกค่ะ
โอ้แหน
อันแน่อันแน่
พูดจริงอะเอาพูดไปเรื่อย
คืออาจารย์ไม่ได้เป็นคนบ้ายอนะคะแต่ชอบคนชมค่ะ
จริงๆค่ะอาจารย์น่ารักสนุกค่ะหนูชื่นชมอาจารย์มานานแล้วค่ะ
เลอ
ค่ะ
นี่ปกติแล้วตัดสายไปนะคะพอชมนี่แบบเอาเลยพูดเต็มที่เลย
ไม่แล้ว
ไม่ค่ะ ที่บ้านยังบอกว่าคุณสินทานี่สวยค่ะน่ารักค่ะ คือยังคิดนะคะว่าถ้าเกิดทีวีหน้าตาแบบนี้ตัวจริงคงสวยมากอะค่ะ
พูดต่อเลยค่ะพูดต่อเลย
ชอบค่ะคุณสินทาแบบว่า ชอบคือแบบว่าเป็นนักร้องที่เสียงเพราะแล้วก็นิสัยดีทำตัวดีค่ะ
โอ้ย
โอ้ เอ๊ะบอกอาจารย์คะเราจะแยกกันแล้วแหละ
แล้วมีปัญหาอะไรจะถามอีกไหมครับ
ไม่มีค่ะอาจารย์ก็แค่นี้ค่ะอาจารย์
เชิญได้เลยนะผมเปิดให้คุณเต็มที่เลย
ไม่ค่ะอาจารย์
อาจารย์ ที่สายรอแล้ว
เหรออ่ะ
ขอบคุณนะคะคุณไทยรัตน์นะคะก็รีบ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ไปเอาตังค์กลับมาก่อนนะคะตอนนี้มันไม่เข้าใครออกใครนะคะแล้วเขาแต่งงานแล้วด้วยนะอาจารย์เป็นห่วงค่ะขอบคุณมากค่ะแล้วมีอะไรก็โทรมาทักทายกันนะคะชอบค่ะอาจารย์ชอบมาถึงคุณอ้อยจากกทมค่ะจะชมก่อนเลยไหมคะก่อนจะถาม
สวัสดีค่ะ
<laughs>
ค่ะคุณอ้อยสวัสดีค่ะ
อาจารย์วันชัยคุณศิรินทาชมต่อเลยค่ะ
อ่า
ไม่ต้องถามแล้วดีใจค่ะอาจารย์ไม่อยากพูดแล้วไม่อยากถามก็ดีใจมากๆเลยก็ขอบคุณอาจารย์วันชัยคุณศิรินทาคนรักชาติเนาะ
อ้าว
เห็นอยู่ที่ไหนก็รักชาติตลอดชอบจริงๆเนี่ยต้องชมแล้วไม่ชมไม่ไหวอาจารย์มันจะระเบิดเหมือนกันนะถึงข้าวชมก็ต้องชมอย่างอาจารย์วันชัยนี่ทั้งใน
อ๋อ อ๋อ อ่า
Facebook เนี่ยเขียนอะไรต่ออะไรนี่ตามเป็นแฟนอาจารย์ไม่หมดแหละ
อ่า
ตามอาจารย์ไปทุกที่เลย อาจารย์ทำรายการไหนตามไปหมดคุณทาด้วยเป็นแฟนนานแล้ว
อ้าวเดี๋ยว ตอนนี้จะลอยกันหมดแล้วค่ะจะลอยละ
ไม่อยากว่านานแค่ไหน
อ่ะคุณอ้อย
แต่น่ารักค่ะชอบมากๆเลย
อ่า
มีคนแบบนี้นะคะอาจารย์แบบโอ้โหประเทศเรานะไปได้สวยแน่นอนเลย
ค่ะ
ก็จริงๆเลยค่ะอาจารย์จากใจเลยเนี่ยของแฟนเลยเนี่ยโดยเฉพาะอาจารย์วันชัยเป็นปากเป็นเสียงจริงๆอยากให้อาจารย์วันชัยเป็นนายกนะ
อ่า
พูดจริงๆอาจารย์อย่าถ่อมตัว
แม่
เอ
ว่าเป็นไม่ได้เขาจะให้
รู้สึกพูด
้
ไป
เพราะ
ยพูด
ทำอะไร
มากเลย
ไม่
อย่างเงี้ยไม่จริงคนอย่าง
คุณอ้อย
มันไม่
อาจารย์เนี่ยจุดยืนมั่นคงอ้าวจริง
คุณ ไม่
มาดีด้วยแล้วหนูตามอาจารย์มาเป็น 10 ปีตั้งแต่
ฉันมาดีด้วย
อย่า
นู้นนะพูดไปแล้วยาวแต่ไอทีวีอาจารย์
เอ้ ยไม่เอาไม่เอาคุณพอแล้วนั่น มันแหม
นึกว่าจริงๆอาจารย์
เอา
ไม่
จุดยืน
เดี๋ยว
พอแล้วพอพอ
มั่นคงจุดยืนมั่นคง
พอก็ต้องอย่างนี้ที่อาจารย์ไม่ใช่อย่างนี้พอต้อง
เออ
อาจารย์ถามคำได้ไหมเหมือนหักมุมอ่ะถามว่าสองคนนั้นน่ะนะคะอาจารย์
อย่างนี้
เออ
ทำไมไม่โดนอ่ะอาจารย์ถามนิดเดียว
อ๋อ
ถามว่าทำไมไม่โดน
สองคนนั้นนะคะอาจารย์ประธานสองคนนะคะ
เดี๋ยวอาจารย์
ทั้งที่ผิดข้อกฎหมายนะอาจารย์ทั้งเสียบบัตรทั้งที่มาสวอะไรต่ออะไรค่ะอาจารย์เนี่ย
เดี๋ยวอาจารย์จะอธิบายให้ฟัง
คือมันคุณยิ่งลักษณ์มันถอดง่ายกว่า
นะคะ
เขาใส่กระโปรง
เขาใส่กระโปรงโอ้ยอาจารย์
อ๋อไม่ใช่ ไม่ใช่
เร็วล้อเนาะ
คนละอย่างคนละเรื่อง
นิคมกับสมศักดิ์มันรู้ถอดแล้วมันจะดูได้หรือเปล่า ถามว่าถอดนิคมสมศักดิ์นี่ก็เกิดถอดนิคมสมศักดิ์คุณจะดูได้อะ
นะคะอาจารย์ โอ้ยอาจารย์ก็ดีใจอาจารย์นอนไม่หลับมานาน
แต่ถอดยิ่งลักษณ์นี่พอดูได้นะ
เฮ้
โอ้ดีใจมากหนูก็โพสต์เฟซบุ๊กนะแบบดีใจมากแบบไม่ต้องเห็นเขา
ถอดของตัวเองดีกว่า
อย่างน้อยไม่ต้องเห็นเขามา
เอา พอแล้วพอแล้ว
เดี๋ยวเพราะว่ามีคนถามเหมือนกันนะคะเรื่องนี้เดี๋ยวอาจารย์จะอธิบายสั้นๆนะคะคุณ
พอ
ดูในเฟซบุ๊กอาจารย์เนาะอ่ะ
อ้อยเดี๋ยวรอฟัง นะคะขอบคุณนะคะคุณอ้อย
ค่ะขอบคุณค่ะ
แม่ มาชมกันแบบ
รายการนี้ห้ามด่า
<laughs> พอด่าปุ๊บปิดสายเลย
ให้ชมเนี่ย
<laughs> อาจารย์นิดหนึ่งก่อนจะถึงสายต่อไปสรุปว่าทำไมสองคนนั้นถึง
พอดีเข้าใจว่าสมาชิกส่วนใหญ่เขาเห็นว่าเป็นเรื่อง เหตุที่มันเกิดขึ้นเพราะ การแก้รัฐธรรมนูญผิดกฎหมายรัฐธรรมนูญ
อืม ค่ะ
สถานการณ์และเหตุการณ์มันเกิดขึ้นในช่วงการแก้รัฐธรรมนูญ
ค่ะ
การทำความผิดมันก็เกี่ยวรัฐธรรมนูญเพราะเอิญรัฐธรรมนูญเนี่ยเขายกเลิกไปแล้ว
อืม อ๋อ
ก็เลยรอดไปเพราะเหตุนี้
เดี๋ยวอาจารย์จะมีในรายละเอียดใช่ไหม
แต่คุณยิ่งลักษณ์เนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับรัฐธรรมนูญเลย
อ๋อค่ะ
ถามว่ารายละเอียดพวกนี้จะดูได้วันไหน
ค่ะ
วันอาทิตย์ผมกับคุณวิทเยนเนี่ยถอนพิษตอน 3 ทุ่ม
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวห้ามพลาดห้ามพลาดนะคะเดี๋ยวไปฟังกันตรงนั้นให้ในรายละเอียดแต่ตอนนี้คุณวิบูลย์มาอีกสายแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
ละเอียด
สวัสดีครับ
คุณวิบูลย์อยู่จังหวัดอะไรคะเมื่อกี้ฟังไหมอยู่กรุงเทพโอ้วันนี้กรุงเทพเยอะค่ะเรียนสายอาจารย์ได้เลยค่ะ
กรุงเทพครับ ครับอาจารย์ครับผมรบกวนเรียนถามนิดนึงครับเห็นได้ข่าวว่ามีกฎหมายพรบอาคารชุดใหม่ที่จะออกในเร็วนี้ เกี่ยวกับเรื่องห้องชุดที่ถูกขายทอดตลาด
ห้องชุด
ครับ
เวลาจะโอนเปลี่ยนชื่อเนี่ยไม่ต้องใช้ใบปลอดหนี้
เห็นข่าวว่า
ไม่ทราบข้อเท็จจริงเป็นไงครับ
ผมยังไม่ได้ตามแต่ทราบว่าเป็นอย่างนั้น
ครับ
คือทราบว่า เดิมทีเดียวเนี่ย เวลาเราซื้อจากการขายทอดตลาด
ครับ
เราต้องไปรับภาระเรื่องค่าส่วนกลางที่มันค้างชำระด้วย
ครับ
ปรากฏว่าเอ้ยบางคนมันค้างเป็นแสนน่ะ
ครับ
เราซื้อมาบางที 300,000 400,000 หรือ 200,000นะไอ้นี่บางทีโอ้โหมันค้างเป็นแสนเงี้ย
ครับ
ดอกเบี้ยดอกหอยเขาก็บอกมันไม่เป็นธรรม
ครับ
ต่อไปนี้ถ้าคุณแล้วมันก็ทำให้ขายไม่ได้
ครับ
ในที่สุดเนี่ยเห็นว่าเขาออกกฎหมายนะแต่ผมยังไม่เห็นกฎหมายนะ
ครับ
เขาบอกว่าต่อไปนี้ การซื้อขาย เมื่อเราซื้อจากการขายทอดตลาดได้แล้ว เราไม่ต้องรับผิดชอบในเงินที่คนเก่าค้าง
ครับ
ก็เป็นเรื่องของนิติบุคคลหรือผู้ที่เกี่ยวข้องจะไปไล่บี้เอาจากคนเดิมต่อไป
ครับ
ครับ
นะคะ
ไปฟ้องไปร้องหรือจะไปยึดไปอายัดทรัพย์ก็เอาจากคนเดิมแต่จะมาเอาจากคนซื้อไม่ได้
คนใหม่ไม่ได้
เพราะไม่งั้นทำให้เลยซื้อขายกันไม่ได้สักที
ครับ
เห็นข่าวว่าอย่างนั้นนะ
ครับประเด็นผมที่พวกคุณเงี้ยคือปรากฏว่าหนี้ตัวนี้เราถือเป็นหนี้สาธารณะนะฮะเป็นหนี้ของคนส่วนรวมถูกไหมครับ ถ้ากรณีทำอย่างนี้เนี่ย
มันเป็นหนี้ของนิติบุคคล
ใช่ครับก็คือคนส่วนรวมที่ดี
เป็นหนี้ของส่วนรวมทุกคนเนี่ยแหละ
ใช่ไหมครับ
เป็น
เป็น
ร่วมกัน
เจ้าหนี้
หนี้สาธารณะเขาถึงกำหนดว่าหนี้ตรงนี้เป็นหนี้บุริมสิทธิ์ใช่ไหมครับ เป็นหนี้บุริมสิทธิ์
บุริมสิทธิ์บุริมสิทธิ์
หมายความว่าถ้ากรณี ไปกู้แบงค์เนี่ยนะฮะแล้วแบงค์ยึดเนี่ย ทางนิติบุคคลต้องได้หนี้ก้อนนี้ก่อน ต้องได้หนี้ก้อนนี้ก่อนแบงค์ถึงจะได้ตาม
ครับ ครับ
นะฮะตามที่ปรากฏไว้ในพรบอาคารชุดนะครับ
ครับ
แต่ประเด็นที่ขณะนี้ที่บอกว่าเวลาคนไปซื้อ200,000แล้ว มาชำระตรงนี้เป็นแสนเนี่ยคือก่อนไปประมูลเนี่ยเขาต้องมาดูตัวเลขก่อนอยู่ครับ
ก็ไม่รู้ละกฎหมายเขาจะแก้นะเขาจะแก้เป็นอย่างนี้
ฮะ ครับครับ ผมมองอย่างนี้นะผมฝากอย่างนี้นะว่ามองอย่างนี้ว่าเหมือนกับเป็นการช่วยสถาบันการเงินนะให้โละเรื่องนี้ขายให้ได้เยอะฮะ แต่ว่านิติบุคคลต่างๆจะแย่ไปด้วยอ่ะ
ก็เป็นเรื่องที่นิติบุคคลจะต้องไปไล่บี้เอา
ผมมองมุมนี้ ครับ ครับ
นิติบุคคลจะแย่ไม่แย่ก็เป็นเรื่องที่คุณจะต้องไปไล่บี้เอา
ครับแต่ว่าสถาบันการเงินจะดีขึ้นนะเพราะหนี้เน่าก็จะหายไป
มันก็อาจจะเป็นการตัดหนี้ไปก็ได้ไม่อย่างนั้นตึกห้องนั่นก็ล้างกันอยู่อย่างนั้นแหละ
นะฮะ ครับครับ ครับครับโอเคครับขอบคุณครับอาจารย์
อืม ค่ะ
ครับมันก็อาจ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณ
จะมีมุมมองที่หลายมุม
ครับครับ
นะ
นะคะ
ขอบคุณ
เขาคง
ขอบคุณ
ครับอาจารย์
ประเมินกันแล้วว่า
ค่ะ
ครับ
มันดีก็ต้องทำ
ค่ะคุณบุญขอบคุณค่ะมาถึงคุณกำไรค่ะจากกทมนะคะกรุงเทพค่ะสวัสดีค่ะ ต้องปิดเสียงทีวีก่อนนะคะคุณกำไรคะ
ค่ะฮัลโหลสวัสดีค่ะสวัสดีทั้งสองท่านนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อยากจะเรียนถามอาจารย์นะคะว่าทำไมเราไม่ยึดทรัพย์เขาก่อนประเดี๋ยวมันแยกย้ายทรัพย์สินแล้วก็
<laughs> มันแยกไปแล้ว
หนีออกนอกประเทศ
มันแยกไปแล้ว
อ๋อแล้วยึดแล้วไว้แล้วเหรอคะ
แยกไปแล้ว
ตาม
แยกไปแล้วหมายถึงแยกกระจาย <laughs> แยกกระจายไปให้คนอื่นแล้ว
มันทำไม่ได้ศาลยังไม่ได้ตัดสินยังไม่ได้มีการฟ้อง
เหรอฮะ แล้วอย่างนี้ถ้ามันถึงเวลาที่จะต้องยึดทรัพย์มันไม่มีเหลือสักสลึงหนึ่งแล้วจะทำไงคะ
เราก็ไม่ได้อะไรมัน
เราก็ไม่ได้อะไรเขาก็ล้มละลาย
เขาก็หนี
3 ปีก็หลุด
อ๋อแล้วอย่างนี้ประชาชนก็ต้องก้มหน้าใช้หนี้เหรอคะ
ก็เนี่ยเป็นเวรเป็นกรรมเพราะเราเองไม่ดีเราไปเลือกเข้ามานี่
กำไรไม่ได้เลือกนะคะ
<laughs> ไม่ได้เลือก
ก็เราไปเลือกเข้ามานี่คนส่วนใหญ่ไปเลือกเข้ามาเขาก็มาบริหาร
นะฮะไอ้พวกที่ดันไปเลือกนี่สมควรจะเก็บเงินจากพวกนั้นไหมฮะ
ใช่
ไปเก็บ
เอาละพอแล้วสะใจแล้วเนาะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณค่ะขอให้มี
ค่ะขอบคุณ
สะใจ
ความสุขทั้งสอง
ค่ะคุณกำไร
แล้วได้เอาสักหน่อย
คนนะคะ
ค่ะ
นึงเอาสักดอกนึง
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
คอยยังชั่วขึ้นไหม
ดี <laughs> คงจะดีขึ้นเอาบางทีคนเรามันอึดอัดนะอาจารย์คือบางทีเหมือนทำอะไรไม่ได้แล้วเหมือนกับเอ๊ะทำไมฉันจะต้องมานั่งรับกรรมขนาดนี้ล่ะทั้งที่เราไม่ได้เป็นคนทำถูกไหมคะ
ใช่ ก็เราไปเลือกเข้ามา
เราไม่ได้เลือก
ก็ไม่รู้เรื่องของคุณแต่คนส่วนใหญ่เขาเลือก
เอ้าแล้วกลายเป็นว่าเราต้องมานั่งรับกรรมแทนเขาด้วยอย่างนั้นเหรอคะนี่ไงมันเป็นความรู้สึกมัน
นี่ก็เป็นบทเรียนเป็นประสบการณ์
ใช่นะคะ
เนี่ยเขาถึงจะแก้กฎหมายว่าต่อไปนี้เนี่ยเราจะมาเที่ยวกำหนดนโยบายเอาเงินหลวงไปใช้กัน
สุ่มสี่สุ่มห้าสุรุ่ยสุร่ายไม่ได้
สุ่มห้าไม่ได้ รัฐธรรมนูญเขาต้องแก้
ใช่อันนี้แหละคือเขาเรียกเป็นบทเรียนที่จะต้องมานำมาแก้ไข
แล้วเราก็มาแก้ปรับไปเรื่อย
นะคะเอาใจเย็นๆค่ะบ้านนี้เมืองนี้เชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อาจารย์เคยบอกว่ามีจริง
นี่มันมีสิไม่มีไม่งั้นเราเดินไม่มาถึงตรงนี้
วันนั้นถ้าย้อนกลับไปเนี่ยที่เราคุยกันเนี่ยโอ้โหมองหาทางออกไม่เจอเลย
เราก็หมดหวัง เราไม่รู้ว่ามันจะไงว่าบ้านเมืองมันจะเป็นยังไงเนี่ย
<laughs> ก็ได้แต่คุยกันแต่ละวันคุยกันไปคุยกันมา
ใครจะทำอะไร อะไร อะไรเนี่ยผมว่าแต่ถึงเวลาแล้วประเทศไทยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์จริงๆสุดยอดเลย
ใช่ค่ะ นะคะเวลาของเราหมดแล้วสินะคะเพราะว่าสายก็คงจะต้องพอแค่นี้แต่สำหรับ
เหรอ
SMS ที่ส่งคำถามมานะคะเดี๋ยวพอถึงเวลาอาจารย์ก็จะมาเขาเรียกว่ามาเคลียร์ให้หมด
ครับ ทุกคำถามเนี่ยอะไรที่ท่านส่งข้อความมาไว้เนี่ยนะครับ ทางทีมงานของเราจะเก็บข้อมูลของทุกท่านไว้หมดนะ
ค่ะ
แล้วก็มีโอกาสวันหนึ่งเราก็จะมาเคลียร์ให้หมดนะ
ค่ะ
สำหรับวันนี้เป็นไง
ขอบพระคุณ เวลาหมดแล้วค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามชมนะคะขอบคุณสำหรับทุกๆข้อความที่ส่งมาด้วยและที่สำคัญค่ะผู้สนับสนุนนะคะที่ทำให้เราได้มาเจอกันนั่นคือเครื่องดื่ม Star Infinity ค่ะเครื่องดื่มสำหรับผู้ที่รักสวยรักงามรัก และใส่ใจในเรื่องของผิวพรรณและน้ำแร่ธรรมชาติ 100% มองเฟลิร์น้ำแร่ที่มีแร่ธาตุที่เป็นประโยชน์กับร่างกายนะคะสั่งซื้อที่ 022949898 ค่ะจัดส่งฟรีถึงบ้านในเขตกรุงเทพปริมณฑลและจังหวัดชลบุรีต้องช่วยกันสั่งซื้อเยอะค่ะรายการคุยกฎหมายกับทนายวันชัยโดยอาจารย์วันชัยสอนศิริจะได้อยู่คู่กับฟ้าวันใหม่ไปนานๆ
ครับ ศิรินทรา นิยากรวันนี้เราสองคนไปดีกว่าครับ
ลาไปก่อนพบกันใหม่ในวันัเสาร์หน้าเลยค่ะสวัสดีค่ะ
คร บสวัสดีครับ